เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของ Fund Flow ได้ไหลออกจากตลาดหุ้นไทยเกิดอะไรขึ้นนะครับได้คุยกับคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้ในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินซึ่งมีรูปทรงเป็นรถไฟฟ้าจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเพียงสองรางวัลเท่านั้นนะครับท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแต่ถ้าเป็น YouTube ก็เข้าไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้น ทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับและนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับก็เชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณสิบปีซึ่งจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ สองจุดแปดสี่ ต่อปีนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ในการจองได้แล้วนะครับหมดเขตวันที่สามสิบมิถุนายนนี้ทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณสิบปีซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ สองจุดแปดสี่ ต่อปีนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถลงทะเบียนเพื่อจองสิทธิ์ในการฝากเงินได้แล้วนะครับหมดเขตวันที่สามสิบมิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถาม ถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณสิบปีซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่จะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ สองจุดแปดสี่ ต่อปีเนี่ยนะครับคำถามคือว่าการเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อจองสิทธิ์ในการฝากเงินเนี่ยจะหมดเขตเมื่อไหร่นะครับหมดเขตเมื่อไหร่ ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแต่ถ้าเกิดเป็นทาง YouTube ก็เข้าไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ส่งคำตอบกลับมาใน Inbox ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสินนะครับขอแจ้งให้ทราบว่าปัจจุบันนี้มีการ มีเพจต่างๆแอบอ้างชื่อของธนาคารออมสินไปใช้นะครับในการโฆษณาปล่อยสินเชื่อทางออนไลน์โดยมีการแอบอ้างใช้ทั้งชื่อของธนาคารใช้ทั้งโลโก้ของธนาคารรวมถึงสีที่แสดงอัตลักษณ์ของธนาคารออมสินด้วยนะครับ โดยมีเจตนาที่จะจงใจหลอกลวงและก็สร้างความเสียหายให้กับประชาชนดังนั้นธนาคารออมสินจึงขอเตือนอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมในลักษณะต่างๆนะครับสำหรับ ข้อสังเกตนั้นถ้าเป็นเพจจริงของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับหนึ่งจะต้องมีใช้คำว่า จี เอส บี Society เท่านั้นและก็สองมีเครื่องหมายถูกอยู่ในวงกลมเล็กๆสีน้ำเงินหลังคำว่า จี เอส บี Society และนอกจากนี้เนี่ย ธนาคารออมสิน ยังไม่มีนโยบายในการที่จะปล่อยสินเชื่อนะครับ ผ่านช่องทาง Facebook Chat Messenger หรือแอปพลิเคชัน ไลน์ ซึ่งถ้าหากว่าผู้ใดพบเห็นพฤติกรรม ที่น่าสงสัยไปในแล้วก็ส่อไปในทางทุจริตหลอกลวงเนี่ยนะครับขอให้แจ้งทาง จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะครับหรือถ้าหากว่าถูกหลอกให้โอนเงินก็กรุณาเก็บ หลักฐานการสนทนาเอาไว้นะครับรวมถึงลิงก์ ไลน์ แล้วก็ชื่อหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ที่ต้องการให้โอนเงินไปรวมถึงเลขที่บัญชีธนาคารปลายทางด้วยนะครับ หลังจากนั้นให้แจ้งศูนย์รับแจ้งเหตุมิจฉาชีพทางการเงินหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้ากดหกหรือแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ได้ทันทีนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถประสานงานไปยังธนาคารที่เกี่ยวข้องแล้วก็ระงับความเสียหายอย่างเร็วที่สุดนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสเปิดรับฝาก สลากออมทรัพย์ธกสชุดถุงเงินนะครับโดยจะเปิดให้ออมในราคาหน่วยละหนึ่งร้อยบาท มีจำนวนรวมทั้งหมด หนึ่งพัน ล้านหน่วยนะครับแบ่งเป็นหนึ่งร้อยหมวดหมวดละสิบล้านหน่วยวงเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสน ล้านบาทนะครับโดยจะมีอายุในการออมนานสามปีด้วยกันเมื่อออมจนครบกำหนดแล้วเนี่ยจะได้รับดอกเบี้ยกลับคืนมาหน่วยละหนึ่งบาทเก้าสิบสตางค์นะครับหรือว่าคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยก็จะเท่ากับร้อยละ ศูนย์จุดหกสามสาม ต่อปี ในระหว่างการออมเนี่ยนะครับจะมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลมูลค่า หนึ่งแสน บาทจำนวนทั้งสิ้นเก้าร้อยรางวัลด้วยกันการออกรางวัลจะออกทุกเดือนนะครับ ทั้งหมดสามสิบหกครั้งเมื่อรับฝากหรือว่ารับออมสลากเต็มวงเงินแล้วเนี่ยยังมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรางวัลพิเศษมูลค่า รางวัลละหนึ่งล้านบาทนะครับจำนวนหนึ่งรางวัลในหนึ่งปีในเดือนพฤศจิกายนนะครับรวมทั้งหมดสามครั้งด้วยกัน รวมมูลค่ารางวัลทั้งสิ้น สามพันสองร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทนะครับซึ่งการจับรางวัลก็จะ มีการออกรางวัลทุกวันที่สิบหกของเดือนนะครับยกเว้นเดือนมกราคมที่จะออกรางวัลในวันที่สิบเจ็ดมกราคมผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะเปิดบัญชีเงินฝากแล้วก็ขึ้นทะเบียนสลากได้ที่เคาน์เตอร์ของธกสทุกสาขานะครับหรือว่าจะออมผ่านแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะส่วนการฝากหรือว่าการออมผ่านเคาน์เตอร์ของธกสทุกสาขาทั่วประเทศนั้นจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับและก็การออกรางวัลครั้งแรกจะมีขึ้นในวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้นะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมได้รับโล่แล้วก็การประกาศเกียรติคุณในระดับแพลตินัมซึ่งเป็นระดับขั้นสูงสุดต่อเนื่องปีนี้เป็นปีที่สี่นะครับในกิจกรรมการรณรงค์การลดสถิติอุบัติเหตุจากการทำงานให้เป็นศูนย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่า Zero Accident Campaign สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งจัดขึ้นโดยสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานองค์การมหาชนกระทรวงแรงงานนะครับ ซึ่งการพิจารณานั้นจะพิจารณามอบให้กับหน่วยงานและก็องค์กรที่มีความมุ่งมั่นในการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานหรือว่ามีความตั้งใจในการลดสถิติการประสบอันตรายใน สถานประกอบกิจการให้เป็นศูนย์ผ่านการวางแผนและบริหารจัดการความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับและก็มีประสิทธิภาพจนสามารถป้องกันและลดสถิติการเกิดอุบัติเหตุในที่ทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับเรื่องราวของ Fund Flow กับตลาดหุ้นไทยเราพูดคุยกับคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะครับตอนนี้อีกสักครู่หนึ่งคงจะอยู่ในสายนะครับก็ดัชนีวันนี้เปิดมาน่าสนใจไหมเดี๋ยวลองไปตรวจสอบดูก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้ เมื่อวานนี้เปิดมานี่ก็ สลับสลับกันมีทั้งแดงมีทั้งเขียวแต่วันนี้ เปิดมาปุ๊บนะครับปรากฏว่าดัชนีตอนนี้ติดลบไป หนึ่งพัน เหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าสอง ลบลงไป หกจุดศูนย์สาม นะครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพูดคุยกันแต่ว่า นี่เป็นการเปิดจนถึงเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับเป็นเรียลไทม์เพราะฉะนั้นก็ติดตามกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆเนี่ยคุณผู้ฟังครับ ถ้าเราไปดูถึง Fund Flow ซึ่ง ไหลออกไปจาก ซึ่งออกไปจากตลาดหลักทรัพย์ของไทยเรานะครับตอนนี้ก็มีไม่ต่ำกว่า สองพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับเกิดอะไรขึ้นอ่ะตอนนี้คุณอภิชาติอยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณอภิชาติครับ
สวัสดีครับคุณพิรพัฒน์ครับผม
กับ Fund Flow กับตลาดหุ้นไทยเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้ก็ยังเป็นลบ
เป็นลบอยู่
ทั้งสองตัวเลยนะครับก็ในแง่ของ
กับ
Fund Flow ก็เป็นลบด้วย แล้วก็ทิศทางของตลาดหุ้นไทยก็เป็นลบ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ครับผมก็ถ้าเกิดย้อนไปตอนที่ผมจำได้ว่าสัมภาษณ์กับครั้งก่อนเนี่ยครับผมก็ให้มุมมองว่าตลาดหุ้นไทยมีแนวโน้มเชิงบวกในช่วงครึ่งปีหลังใช่ไหมครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ผลหลักๆตอนนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าโมเมนตัมของเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะกำลังฟื้นตัวขึ้นหลังจากนั้นมีงบประมาณปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเริ่มเบิกจ่ายเพราะว่ามัน
อ๋อ
ช้ามาก่อนหน้านี้ เอ่อแล้วก็ประกอบกับ เอ่อรัฐบาลเนี่ยก็น่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับโดย
อืม
เราก็คาดหวังเชิงบวกเกี่ยวกับการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตในช่วงปลายปีนี้ แล้วก็รวมถึงการที่ตลาดทรัพย์เนี่ยจะออกมาตรการที่จะคุมเข้มการ short sell
ครับ
ก็คือการนำเอากฎ uptick เนี่ยมาใช้ อันนี้เนี่ยก็ทำให้เรามีมุมมองเชิงบวกในช่วงครึ่งปีหลังครับผมแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยภาพทางเทคนิคเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีครับเพราะว่ามันเป็นแนวโน้มขาลงที่มันมีความชัดเจนมากขึ้น
อืม ครับ
โดยเซ็ตเนี่ยก็ปรับตัวลงมาต่อเนื่องนะครับทำโลใหม่ต่อเนื่องตอนนี้ก็อยู่แถวประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย จุด เอ่อ หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดต่ำในรอบเกือบสี่ปีครับ
อืม
ก็อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแย่เพราะว่าคือแพ้แพ้ก็คือตอนตอนที่เราเป็นช่วงโควิดอันนั้นลงไปประมาณพันจุดนะครับ
ฮะ
แต่ว่าตอนนี้เราก็ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับวิกฤตโควิดอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเซ็ตก็ลงมาค่อนข้างเยอะครับผมก็อย่างที่คุณพิรพัฒน์เรียนไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
อ๋อครับครับ
ก็เกี่ยวกับเรื่องของ Fund Flow ด้วยครับผมที่ตอนนี้ต่างชาติก็ขายสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็มากกว่า หนึ่งแสนล้านบาทครับผม
อืมครับ
ก็ทิศทางก็น่าจะยังคงขายต่อเนื่องครับผม
ครับ อืมครับเกิดอะไรขึ้นนะฮะคุณอภิชาติฮะ
หลักๆก็เป็นเรื่องของปัจจัยการเมืองครับผมที่ยังไม่นิ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะต้องมีความยืดเยื้อต่อไปจนถึงอย่างน้อยๆเนี่ยที่ผมมองก็คงจะเป็นกลางเดือนหน้า
อืม
ก็ถ้าเกิดจำกันได้ก็จะมีสี่คดีทางด้านการเมืองที่กดดันตลาดนะครับ
อ่า
เรามีความชัดเจนละสองคดี คดีเกี่ยวกับเรื่องของการที่เลือกตั้งสวเนี่ยไม่ขัดรัฐธรรมนูญ อันนี้ก็ลงไปเปราะหนึ่งนะครับ
ครับ
ส่วนของคดีของคุณทักษิณเนี่ย เขาก็ไปรายงานตัวแล้วก็ศาลให้ประกันตัว อันนี้ก็ทำให้ตลาดรู้สึกผ่อนคลายลงบ้างนะครับ
ครับ
แต่ว่าคดีที่สำคัญเนี่ยผมคิดว่าเป็นคดีของนายกเศรษฐามากกว่านะครับ
อืม
เพราะมันน่าจะมี impact กับตลาด โดยเฉพาะเรื่องของถ้าเกิดเพราะอะไรครับ เพราะว่า คดีของคุณเศรษฐาเนี่ยก็เป็นคดีที่มีความสำคัญ เพราะถ้าเกิดคุณเศรษฐาตกจากเก้าอี้ไปเนี่ย
ครับ
ก็จะทำให้คณะรัฐมนตรีทั้งคณะเนี่ยหลุดตามไปด้วย
อืมครับ
ซึ่งจะทำให้การเมืองเนี่ยอาจจะเข้าสู่สุญญากาศชั่วคราว ก็ต้องมีการ เลือกกันสภาเลือกนายกสภาในในในสภาใหม่ แล้วก็รวมถึงจะต้องมีการรอการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี ซึ่งจะต้องเสียเวลาแน่นอนนะครับ
ตามขั้นตอนนะฮะอืม
ก็อาจจะให้ ใช่ใช่ก็อาจจะให้การทำงานตรงนี้ก็อาจจะหยุดชะงักไปนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนคดีของพรรคก้าวไกลเนี่ยผมผมคิดว่าไม่น่าจะมี impact กับตลาดมาก ต่อให้เลวร้ายคือถึงขั้นยุบพรรคนะครับ
อืม
ก็เพราะว่า
ฮะ
ตอนนี้การเมืองก็รอเรื่องของ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยเคยถูกยุบมาแล้ว
ครับ
เรื่องของพรรคอนาคตใหม่ก็ตอนนั้นก็ไม่ได้มีความวุ่นวายอะไรมาก ก็คิดว่าคงจะไม่ได้ มี impact กับตลาดเหมือนกับการคดีของคุณเศรษฐาครับ
อืมอันนี้เป็นปัจจัยการเมืองส่วนปัจจัยด้านเศรษฐกิจนะครับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับคุณอภิชาติ
ปัจจัยด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็ช่วงที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า เศรษฐกิจเนี่ยในส่วนของภาคต่างประเทศที่เราเริ่มการส่งออกเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดียังเป็นตัวขับเคลื่อนอยู่ แต่ว่าก็แน่นอนการท่องเที่ยวตอนนี้มันอยู่ในช่วงของ low season นะครับ
อืม
อันนี้ก็อาจจะทำให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจเศรษฐกิจไทยในช่วงนี้มันแผ่วและพอดีประกอบกับตอนนี้มันมีเรื่องการเมืองเข้ามาด้วย ก็อาจจะทำให้ ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเนี่ยก็อาจจะลดลงนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตไอ้ตัวความเชื่อมั่นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยตั้งแต่ในเดือนพฤษภาคมที่เขารายงานมาตอนต้นเดือนนะครับ ก็ปรับตัวลงต่อเนื่องนะครับ สามเดือนติดต่อกันละ แล้วก็อยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดในรอบเจ็ดเดือนด้วยแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมของไทย
ครับ
ในเดือนพฤษภาคมก็รายงานออกมาก็ลดลงเช่นกันนะครับ
อืม
ก็สะท้อนความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองในประเทศ แล้วก็คำสั่งซื้ออะไรที่มันเริ่มมีการชะลอตัวครับ
ฮะ
อันนี้ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ก็คงเป็นเรื่องของการเมืองด้วยครับผม
อ่ากับการเมืองเศรษฐกิจส่วนต่างประเทศนะฮะตลาดส่งออกอะไรเป็นยังไงบ้างทำไมก็ถึงย้ายย้ายเงินทุนไปอยู่ต่างประเทศหมดเพราะอะไรฮะมีปัจจัยอะไรบ้าง
คือ ในมุมมองของเราเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันว่าเราเป็นเศรษฐกิจที่มันเป็น old economy นะครับก็
ฮะฮะ
มันไม่มีอะไรเศรษฐกิจที่มันเป็นแบบที่สามารถจะเติบโตตามกระแสของโลกได้ครับผมก็อาจจะทำให้ แนวโน้มหุ้นหุ้นไทยหรือว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็ ยังต้องพึ่งพิงกับ วัฏจักรเศรษฐกิจเดิมๆครับผม
อ๋ออันนี้เลี่ยงไม่ได้อืม
นี่ ใช่แล้วก็ประกอบกับของเราก็อาจจะมีปัญหาในเชิงโครงสร้างด้วยก็คือเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ครับ
ก็อาจจะทำให้ตัว ศักยภาพการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่ำครับผม
ครับ
นี่ก็เป็นเป็นปัจจัยที่เป็นเป็นผลกระทบที่อาจต้องใช้เวลาในการแก้ไขครับผม
ฮะ เรื่องของดอกเบี้ยแหละฮะอัตราดอกเบี้ยมีส่วนไหมฮะ
อัตราดอกเบี้ยช่วงนี้ก็เริ่มธนาคารกลางในต่างประเทศเนี่ยก็เริ่มมีการปรับลดลงมาโดยเฉพาะของยุโรปนะครับ
ครับ
แล้วก็รวมถึงอย่างวันนี้ก็จะมีการประชุม บี โอ อี ด้วยก็น่าจะ
อ๋อ
ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงเหมือนกันครับผม
อันนี้ของอี ยู ใช่ไหมฮะ
อี ยู ปรับไปแล้วครับผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ปรับลงมาจาก
อ๋อครับครับครับ
สี่ มา สี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็เหลือ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าจุดสองห้าอืม
ในส่วนของ บี โอ อี เนี่ยก็น่าจะมีการทางเราก็คาดว่าจะมีการปรับลง ยี่สิบห้า basis point
ครับ
จากเดิมตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าจุดสองห้า ก็ยังอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยก็ในช่วงที่เหลือของปีนี้น่าจะปรับลงได้ต่อเนื่องครับผมแต่ว่า ทางประธาน อี ซี บี เนี่ยก็ให้สัญญาณเกี่ยวกับว่าไม่ผูกมัดนะว่าจะลดดอกเบี้ยลงแต่ว่าตลาดก็มีการคาดการณ์ว่าก็แนวโน้มเนี่ยน่าจะปรับลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คงจะต้องขึ้นอยู่กับตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็โดยเฉพาะตัวเลขเงินเฟ้อของทางยูโรเขานะครับว่าจะปรับตัวลงได้ต่อเนื่องหรือเปล่าครับผมอันนี้ก็เป็นแรงกดดัน
ครับ
ในแง่ในแง่ของเงินเฟ้อเนี่ยมันลดลงก็เลยทำให้ทิศทางดอกเบี้ยเนี่ยมันเริ่มปรับลงในส่วนของอัตราดอกเบี้ยของทางสหรัฐเนี่ย ตลาดก็มีการคาดการณ์นะครับว่า เฟดเนี่ยน่าจะลดอัตราดอกเบี้ยได้ประมาณสักสองครั้งอยู่ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราไปดู
อืม
dot plot ของเฟดล่าสุดในเดือน มิถุนายนที่ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็จะเห็นว่าเฟดเนี่ยเขาส่งสัญญาณว่าปีนี้เนี่ยน่าจะลดดอกเบี้ยได้เพียงครั้งเดียวนะครับอันนี้ก็ลดลงจากที่เคยประเมินในช่วง dot plot ตอนเดือนมีนาคมเนี่ยที่เขาบอกว่าจะลดลงได้ประมาณสามครั้งครับผมอันนี้ก็เลยเราก็มองว่าตอนนี้ตลาดก็อาจจะมองในแง่ดีกว่าเฟดที่มองไว้
อืม
เฟดอาจจะมองแบบระมัดระวังในการลดดอกเบี้ยในระยะข้างหน้าอันนี้ผมก็เลยคิดว่าตัว bond yield เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะปรับลงต่อเนี่ยเป็นไปได้จำกัดนะครับแล้วก็จะต้องระวังความผันผวนของตลาดหุ้นต่างประเทศด้วยเพราะว่าตลาดหุ้นต่างประเทศเขาก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วในแง่ของระดับ
ครับ
valuation เนี่ยค่อนข้างที่จะตึงตัวนะครับอย่างตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย
อืม
ตอนนี้เขาก็เทรดที่ forward พี อี อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เท่า
ยี่สิบเอ็ดเท่า
ก็ถือว่าค่อนข้างสูงใช่ครับผมตรงนี้ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงครับผม
ครับ อืมแล้วก็เชื้อชวนพวก fund flow ทั้งหลายเหมือนกันนะฮะให้ออกไปข้างนอกเนี่ย
เอ่อก็ในแง่ของการลงทุนคือคือ fund flow เนี่ยเขาก็จะไหลไปตามโอกาสการลงทุนครับพอดีโอกาสที่ต่างประเทศเนี่ยเขามีมากกว่าเพราะว่ามันมี
อ่าเข้าใจได้ ครับ
growth นะฮะเรื่องของ growth ของเศรษฐกิจแล้วก็อุตสาหกรรมก็ยังเป็นอุตสาหกรรมที่มันดูมีศักยภาพในการเติบโตแต่ไทยเนี่ยเอ่อเราก็เอ่อ
อืม
growth ก็ยังไม่ค่อยดีแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องการเมืองก็เลยอาจจะทำให้เราก็อาจจะถูกละเลย
ครับ
จากนักลงทุนต่างชาติไปก็อาจจะรอความชัดเจนของเรื่องตัวนักลงทุนต่างชาติเรื่องของการเมืองเนี่ย พอมันมีความชัดเจนนักลงทุนต่างชาติอาจจะกลับเข้ามามองหุ้นไทยมากขึ้น
อืมครับ
ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยถ้าเห็นโมเมนตัมเศรษฐกิจเนี่ยมันฟื้นตัวขึ้นตามการเร่งการเบิกจ่ายงบมาน่าจะเป็นผลดีกับการลงทุนของไทยในครึ่งปีหลัง
ครับ
เรายังคงมุมมองเดิมนะครับว่าในช่วงปีหลังเนี่ยยังคงมองบวกกับตลาดหุ้นไทยเพราะว่าครึ่งปีแรกมันแย่มามากแล้วนะครับแล้วก็
ฮะ อืม
จะขายเยอะแล้วก็มีโอกาสที่ถ้าเศรษฐกิจมันเริ่มดีนะครับแล้วก็ต่างชาติการเมืองมันน่าจะได้ข้อยุติ ในอาจจะผมผมคิดว่าในในในช่วงเดือนหน้าเนี่ย
ครับ
น่าจะความชัดเจนเกิดขึ้นนะครับหลังศาลที่จะพิจารณาสองคดีสำคัญเนี่ยในช่วงกลางเดือนนี้ไอ้ขออภัยครับกลางเดือนหน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นผลดีกับเรื่องของ ทิศทางตลาดหุ้นไทยแล้วก็ฟันฟลอได้ครับผมก็ยังคาดหวังเชิงบวกในช่วงครึ่งปีหลังครับผม
อืมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีทิศทางไปในทางที่ดีขึ้นเนี่ยเอ่อปกติแล้วบรรดากองทุนทั้งหลายเวลาเขาลงทุนเนี่ยเขาจะต้องกระจายความเสี่ยงไหมฮะหลักการตรงนี้คุณอภิชาติ
แน่นอนครับก็กองทุนก็จะลงเป็นกลุ่มสินทรัพย์ครับผมก็
อ๋อ
พูดถึงเรื่องกองทุนเนี่ยผมก็จะมีอีกปัจจัยหนึ่งที่จะคอยหนุนตลาดหุ้นไทยในช่วงครึ่งปีหลังด้วยก็คือ
ฮะฮะ
กระทรวงการคลังเขาก็จะปัดฝุ่นในเรื่องของการรื้อฟื้นกองทุน แอล ที เอฟ ขึ้นมาแต่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าเลยนิดหน่อยนะครับ
อืม
แต่ว่าน่าจะทำให้มีเม็ดเงินจากกองทุนไหลเข้านะครับเอ่อเราก็มีการศึกษานะครับว่า ทุกๆ หนึ่งหมื่น ล้านบาทเนี่ยที่กองทุนไหลเข้าเนี่ยมันน่าจะเป็นผลดีกับเซ็ตประมาณสักสิบห้าจุดครับผมเพราะฉะนั้นเกิดปกติ
สิบห้าจุดอืม
กองทุน แอล ที เอฟ ในอดีตเนี่ยไหลเข้าประมาณสัก สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านก็คาดหวังได้ประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ จุดได้ครับ
ครับ น่าจะช่วยได้ตรงนี้
น่าจะช่วยได้ใช่กองทุนน่าจะช่วยได้ครับเพราะว่ามันจะมีเอ่อมีกำลังซื้อที่จะมาต่อสู้กับแรงขายของต่างชาติครับผมแล้วก็
อืม ครับแสดงว่า
มันมีเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางภาษีมาจูงใจให้นัก
อ๋อ
ลงทุนและประกอบกับตอนนี้ระดับเซ็ตมันก็ค่อนข้างต่ำอยู่แถว หนึ่งพันสามร้อย จุด หนึ่งพันสามร้อย
ครับ
จุดเนี่ยถือว่าในแง่ของ twelve month forward พี อี เนี่ยมันก็อยู่ต่ำกว่า สิบสี่ เท่านะครับเราก็
อืม
ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาวระยะยาวอย่างอยู่ที่ประมาณสัก สิบหกถึงสิบเจ็ด เท่า
ฮะ
อันนี้ก็ต่ำกว่าลบหนึ่ง standard deviation แล้วก็ถือว่าน่าสนใจครับผม
อืม แสดงว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ความมั่นใจของนักลงทุนอย่างเดียวเลยฮะ
ใช่ก็คือพยายามตลาดทรัพย์ก็พยายามเรียกความเชื่อมั่นของนักลงทุนอยู่รวมถึงรัฐบาลก็พยายามเรียกความเชื่อมั่นอยู่ก็อย่างเช่นการ ควบคุม การทำธุรกรรม short sell นะครับก็อาจจะมีความเข้มงวดขึ้นการใช้กฎ uptick เนี่ยในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคม อันนี้ก็น่าจะเป็นทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนเนี่ยเพิ่มกลับมาได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วปัจจัยที่มันปกคลุมตลาดตอนนี้เนี่ยคงจะเป็นการเมืองมากกว่าซึ่งอาจจะต้องรอความชัดเจนในช่วงกลางเดือนหน้าครับผม
ครับ ครับได้ครับอ่ะเอาละครับก็มีอะไรจะฝากถึงนักลงทุนไหมฮะรายย่อย
ครับช่วงนี้เนี่ยผมเชื่อว่านักลงทุนก็อาจจะกลัวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราลงทุนระยะกลางถึงยาวเนี่ยผมคิดว่าจังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะที่น่าสนใจที่จะเข้าลงทุนครับผม
อืม
ก็แล้วแล้วแต่ความเสี่ยงของ นักลงทุนแต่ละท่านนะครับถ้าเกิดเสี่ยงน้อยนะครับก็อาจจะหากลุ่มธุรกิจเชิงรับหน่อยนะครับอย่างเช่นกลุ่มอาหาร
ครับ
ไอ ซี ที กลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มธุรกิจเชิงรับก็น่าสนใจนะครับแต่ถ้าใครที่จะชอบการเติบโตสูงๆเนี่ยก็อาจจะดูที่กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เป็นไปตามกระแสของโลกด้วยอย่างเช่นธุรกิจ เอ ไอ อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ชอบเงินปันผลสูงเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ก็มีราคาหุ้นกลุ่มหลายตัวนะครับที่ลงมาแล้วก็ให้ให้ยิวมากกว่า หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม
ก็อาจจะเล็งกลุ่ม property ไว้ก็ได้นะครับเพราะว่า valuation เขาค่อนข้างถูกด้วยฐานะการเงินผมก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับแล้วก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่จ่ายเงินปันผลได้สูงธุรกิจมั่นคงก็คือกลุ่มโรงไฟฟ้าครับผม
ครับ อ๋อรถไฟฟ้าฮะอันนี้ต้องใช้อยู่แล้วนะครับอ่ะเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับคุณอภิชาติครับขอบพระคุณครับ
ได้ครับคุณธีรพัฒน์
ครับสวัสดีครับคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลนะครับผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะครับคุณผู้ฟังครับเอาละครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการที่จะเข้าไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับอยู่ที่เป้าหมายของท่านว่าท่านต้องการอะไรลองศึกษาดูเพิ่มเติมแล้วกันนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้ผมไปเฉลยคำถาม เราถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เพื่อการเกษียณสิบปีซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับ ธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ สองจุดแปดสี่ ต่อปีนะครับซึ่งผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะ ลงทะเบียนแล้วก็จองสิทธิ์ในการฝากเงินได้แล้วนะครับคำถามคือหมดเขตเมื่อไหร่หมดเขตในการจองสิทธิ์และฝากเงินเมื่อไหร่คำตอบคือวันที่สามสิบมิถุนายนนี้นะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขึ้นรถไฟฟ้าให้คุณลดอะไรได้บ้าง ลดเวลาเดินทาง ลดการใช้รถส่วนตัว ลดการใช้น้ำมัน ลดมลภาวะเพื่อโลก รฟม.เข้าใจคุณ เข้าใจโลก จึงมุ่งพัฒนาโครงข่ายรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน ด้วยนวัตกรรม และพลังงานสะอาด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทุกการเดินทางของคุณ เท่ากับได้ดูแลโลกนี้ไปด้วยกัน ขึ้นรถไฟฟ้า สะดวกสบาย ไม่ทำร้ายโลก รฟม.การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย